ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับ คนฮักงัวหัวใจเกษตรครับ มาเบิงมาชม ลูกผสมบีมาสเตอร์ครับ นี่ครับ ตอนเช้าผมเลยมาลงหญ้าไว้พี่น้องครับเลยมาตรวจเบิงมาชมเบิงครับนี่ ก็เป็นคอกบ้านๆล่างบ้านๆครับผมลงหญ้าไว้ ตั้งแต่รอบเช้าครับแต่ช่วง รอบบ่ายผมก็ยังบ่ลงครับผมลงหญ้าอยู่สอง ช่วงสองเวลานะครับ กับลูกผสมบีมาสเตอร์นี่ครับ กินอิ่มแล้วก็นั่งเล่นพี่น้องครับ นั่นแหละครับ เป็นนุ่มแล้ว2 ปีกว่าแล้วครับ2 ปี 3 เดือนแล้วครับนี่ อายุแบบนี้นะครับกำลังเล่นกำลังหาว สมบีมาสเตอร์เจ้าพายุพี่น้อง นี่ครับหน้าตาเพิ่น นี่ ลูกคอกบ้านๆเป็นคอกบ้านๆเลยพี่น้องกำลังหาวครับนี่ ลำตัวลำเชียงเพิ่นก็โอ้ยมึงชมเม็ดสีเพิ่นครับ นี่ครับลูกผสมเลยพี่น้อง ใหญ่หนาครับนี่ ลูกผสมบามันครับ เป็นลูกไส้เจ้าไอ้วุฒิชื่อครับนี่ ลูกไส้เจ้าวุฒิชื่อ2 ปี 3 เดือนแล้วครับ รอผสมครับ เกษตรผสมว่าเจ้าของร่องเบิงทดสอบร่องเบิงครับ นี่เป็นนุ่มแล้ว หาวแล้วครับ <laughs> เริ่มหาวพี่น้องเอ้ยเริ่มหาวแล้วครับเนี่ย พูดล่ะ บรรยากาศเลย นี่ครับเริ่มหาวแล้วพี่น้อง หน้าตารอเลยครับพี่น้องตาเนี่ย ชมเลยครับ เพิ่งน้ำชิ่งตัวเพิ่นครับ อยากหยอกครับอยากหยอก อยากหยอกครับ นะครับน้ำชิ่งเพิ่นตัวมัน ยังบ่เต็มครับยังบ่ทันเต็ม นี่ครับเป็นลูกผสมที่ ลำตัวลำชิ่งหนา ลึก แล้วก็ยาวนะครับพี่น้อง นี่ครับ เจ้าพายุครับโอ้ยเม็ดสีเพิ่นครับ เพิ่นความใหญ่ความหนานะของเพิ่นครับนี่ รอกินหญ้าครับรอบเช้าให้แล้ว อยู่แบบนี้นะครับแล้วมาเก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องเฮา ตามภาษาคนฮักว่าหัวใจเกษตรครับ นี่แหละครับอนาคตพอพันธุ์ยกข้อครับ ลูกผสมโอ้มันนี่หาวครับ <laughs> หาวครับมันนี่ครับนี่ ลำคิงลำตัวเพิ่นหนาลึกเลยพี่น้องครับเป็นว่าที่ลำคิงลำตัวหนาลึกครับ ชมเลยครับนี่ ย่นย่นหนาหนา ล่อหญ้า ขาใหญ่สีดี ครับ ผมก็สิลงหญ้าเพิ่นอีกรอบนึงครับ รอบบ่าย ครับช่วงนี้ก็กินเบิดแล้วก็ล่อหญ้าครับ นั่งมา กำลังมีเนื้อมีหนังเพราะว่าผมก็สูบน้ำใส่หญ้าตัดไว้กินนะครับแต่ก้อนนั่นก็หญ้าก็บ่เต็มที่ ต่อไปก็หญ้าเริ่มสิหลายแล้วครับหญ้าเริ่มมีหลายแล้วครับ ก็สิได้ตัดให้เพิ่นกินอิ่มให้เพิ่นได้อ้วนนะครับต่อไป เก็บได้เก็บไว้ครับฝากพี่น้องเฮานะครับตามภาษาคนฮักว่าหัวใจเกษตรครับ นี่แหละครับบรรยากาศนี่ ครับหน้าตาเพิ่นน้ำเชียงเพิ่น ชมเลยครับอยู่แบบนี้แหละครับ เป็นคอกว่าบ้านๆนะครับที่ผมได้ ปรับพัฒนาขึ้นมานี่แหละครับ เอามาปรับเอามาพัฒนาอยู่ในคอกเจ้าของ นี่ครับลูกผสมบีมาเตอร์ นี่ครับว่าติดผสมง้อเจ้าของนะครับลองมือก่อนทดสอบทดลองมือก่อน นะครับ เนื้อหนังดี เรียกอันนี้เป็นว่าลูกผสมบีมาเตอร์ครับบามันนะครับนี่ ที่เพิ่น คอกบ้านๆครับท้ายคลิปนี้ครับขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับขอให้แต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บจะให้ได้ความไข่จะได้มีครับ บุญกุศลน้ำตุ่มน้ำสู้ดูบาดยางเด้อพี่น้องครับท้ายคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมน้องนะครับเด้อแจ้งเตือนคลิปต่อไปก้าวมาสวัสดีครับ